ป้าปูเปิดใจไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตต่อไปจากนี้ หลังกองขยะ ยี่สิบ ตัน ถูกเก็บทิ้งเกลี้ยงบ้าน หลังจากเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของอบต.บางโฉลง จังหวัดสมุทรปราการ ได้นำพนักงานและเจ้าหน้าที่รวมถึงรถแบ็คโฮขนาดเล็กเข้ามาเก็บกองขยะจำนวนมากกว่า ยี่สิบ ตัน ออกจากบ้านพักของป้าปู หลังจากที่ป้าปูนำขยะจำนวนมากมาเก็บสะสมไว้ที่บ้านของตนเองนานหลายปี สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน จนเพื่อนบ้านทนไม่ไหว ต้องโพสต์ลงในสื่อออนไลน์ และกลายเป็นกระแสที่สังคมพูดถึงเมื่อไม่นานมานี้ โดยตั้งแต่ช่วงเช้าผ่านมาจนกระทั่งช่วงบ่าย เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันเก็บขยะที่กองหน้าบ้านและภายในบ้าน ออกมาขึ้นรถขยะสิบล้อ ทั้งหมด สาม คัน เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี ก่อนจะนำรถดับเพลิงพร้อมยาฆ่าเชื้อ มาฉีดล้างทำความสะอาดบ้านป้าปู เพื่อนบ้านจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติสุข ส่วนประเด็นเรื่องสุนัขและแมวภายในบ้านของป้าปู เบื้องต้น เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถหาที่พักพิงได้ทันที จึงกำชับให้ป้าปูเลี้ยงดูสุนัขและแมว อยู่ภายในบ้าน และสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านให้น้อยที่สุด พร้อมกำชับป้าปู ห้ามนำเอาขยะมาสะสมเช่นนี้อีก หากพบว่าทำเช่นนี้อีก หรือสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านอีก ก็อาจจะดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้านป้าปูยอมรับว่า ตอนนี้ยังไม่สบายใจ บอกไม่ถูก รู้สึกกังวลกับชีวิตความเป็นอยู่หลังจากนี้ ส่วนเรื่องสุนัขและแมว ทางอบต.บอกว่าจะเข้ามาจัดการให้ ตอนนี้ตนไม่มีปัญญาเลี้ยงเขาแล้ว ไม่มีรายได้ เลี้ยงเขาได้ไม่เต็มที่ ตนก็สงสารสัตว์ อยากให้ใครที่รักสัตว์มาเอาไปเลี้ยงแทนจริงๆ ก็ไม่ได้อยากเลี้ยง แต่ตนนิสัยแบบนี้ เห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ เลยต้องเอามาเลี้ยงไว้ก่อน อย่างน้อยก็ยังปลอดภัย ทั้งๆที่ตนเองก็ไม่มีเงิน เพราะไม่ได้ทำงานมีเงินเดือนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ที่ผ่านมาตนเคยขายเสื้อผ้ามือหนึ่งและมือสองตามตลาดนัด แต่มาช่วงหลังไม่มีรถยนต์ที่จะนำเอาเสื้อผ้าและขยะออกไปขาย หลังจากนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไร แต่ลึกๆก็อยากกลับไปขายเสื้อผ้าเหมือนเดิม แต่ติดที่ตอนนี้ไม่มีเครื่องมือในการทำมาหากิน เราไม่มีปัญญาซื้อรถมือสอง อยากได้รถเข็นสักคัน หรืองานประจำก็จะดีมาก แต่ก็คงจะไม่มีใครจ้าง เนื่องจากตนร่างกายไม่แข็งแรง และอายุมากแล้ว